คุณปิยธิดา บำรุงรักษ์ CEO THE NA THAILAND เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award 2022 งานนี้ไม่ธรรมดามากๆ สำหรับ CEO สาวมากความสามารถ อย่างคุณเกรซ ปิยธิดา บำรุงรักษ์ CEO THE NA THAILAND นักธุรกิจหญิงแกร่งมากความสามารถ ที่สามารถสร้าง MODEL แห่งความเป็นผู้นำกว่า 16 ปี สู่วันที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งวันนี้เธอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอสามารถพาแบรนด์เข้ารับรางวัลระดับประเทศกับ Thailand Health and Beauty Award 2022 กับรางวัล The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece of Influential CEO
สวัสดีค่ะ เกรซ CEO The NA Thailand ค่ะ วันนี้ต้องบอกกันเลยนะคะว่าสิ่งแรกคือตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนึ่งคือจากเด็กคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากแบบธุรกิจเริ่มต้นจากศูนย์ จากเด็กดอยเต่าวันหนึ่งผลักดันตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ในเวทีที่เรียกว่าเป็นเวทีอันทรงเกียรติ และยังได้รับรางวัลนะคะThe Masterpiece of Influential CEO ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ รางวัลนี้มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันความตั้งใจของตัวเราที่ทำให้เราพัฒนาธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกตื้นตันใจ และรางวัลนี้ก็เหมือนที่บอกค่ะ มันมีความสำเร็จของคนที่อยู่เบื้องหลังมากมาย ตื่นเต้นค่ะ ในนามของ The NA Thailand จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราเป็นคนที่ชอบคุยปัญหากับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาทำให้โอกาสในการเรามีโอกาสในการรับใช้ปัญหาของลูกค้า เราเริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่อยากจะเป็นแบรนด์ ดูแลสุขภาพเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะคะ วันนี้ก็คือในนามของ The NA Thailand เราเติบโตมากขึ้นถึง 17 ปีแล้วนะคะ และก็มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องลูกค้าทุกคนที่ใจดีมากๆ ที่ให้การแนะนำสนับสนุนบอกต่อนะคะ มากกว่า 10 ล้านครอบครัวค่ะ เกรซว่า core value ที่สิ่งสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจก็คือ 1 ในเรื่องของความจริงใจ 2 ความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเวลาที่เราสื่อสารกับลูกค้าออกไปว่าเราเนี่ยต้องการให้ product ของเราไปแก้ไขปัญหาตรงไหน และเราก็ต้องทำได้จริง เกรซยังมีทีมแพทย์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเพื่อจะมา expert collab ในการแก้ไขปัญหานั้นๆ เราไม่ได้เพียงแค่ผลักดันในการขายสินค้าออกไป แต่เรายังผลักดันที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดในการช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้า สิ่งหนึ่งนะคะ ในการทำธุรกิจที่เกรซยึดถือเสมอ เกรซเชื่อว่าความสำเร็จของลูกค้า ความสำเร็จของคู่ค้าต้องมาก่อนความสำเร็จของเดอะนาเสมอ นี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีลูกค้าที่ใจดีบอกต่อแนะนำซื้อซ้ำ10-17 ปีที่เกรซบอกค่ะ รู้สึกว่า สำหรับเกรซอะค่ะอยากจะทำสิ่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไป มันเหมือนว่าทุกครั้งที่เขาให้การสนับสนุนมาพี่มีปัญหานี้นะ พี่อยากจะแก้ไขปัญหานี้ มันเหมือน feel กำลังว่าหนูจะทำยังไงให้พี่ดีขึ้นได้ ทุกปัญหาของเขาเรารู้สึกว่าเราซีเรียส เกรซมีทั้งระบบในการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า มีระบบ call center ที่ช่วยในการพัฒนาเวลาที่ลูกค้าต้องการปรึกษาปัญหา และก็ ในฐานะในนามนามหนึ่งนะคะ ที่เติบโตมานี้เรารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นแบรนด์ที่ได้ฮิวใจ และช่วยเติมเต็มความสุขและก็คุณภาพชีวิตให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ การพัฒนาของเราเนี่ยเกรซเชื่ออยู่สิ่งสิ่งหนึ่งเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่วันแรกที่เกรซตัดสินใจมาทำในเวทีนี้ เราควรจะรับฟังปัญหาลูกค้าเหมือนวันแรกที่เราได้โทรคุยหากับลูกค้าเอง แม้ว่าวันนี้THE NA Thailand เราจะเติบโตมากขึ้น มีตัวแทนมากกว่าพันกว่าชีวิตนะคะ มีระบบการทำงานที่support มากมาย แต่เกรซยังฟังเสียงลูกค้าและเราอ่ะเป็น CEO เราต้องเข้าไปคลุกปัญหาของลูกค้าด้วยตัวของเราเอง แล้วเรายังมีการพัฒนาสินค้าร่วมกับทีมนักวิจัยอะไรที่ว่าดีจากทั่วมุมโลกตรงไหนก็ตาม เกรซจะไปนำมา และที่สำคัญนะคะ เกรซอยากจะเล่าถึงความภูมิใจอีกหนึ่งเรื่องคือ THE NA Thailand ของเราเนี่ยได้ขึ้นชื่อนะคะว่าไปรับเวทีระดับโลกที่ประเทศเบลเยียมมา เมื่อไม่นานมานี้เป็นความสำเร็จของแบรนด์ตัวแทนของคนไทยอ่ะแบรนด์เล็ก ๆ แบรนด์หนึ่งที่สามารถขึ้นไปในเวทีระดับโลกได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ในเครือสินค้าสุขภาพ ความงามดูแลผิวพรรณนะคะ ร่วมกับนะคะ ผู้เชี่ยวชาญระดับแพทย์ในทุกระดับวงการนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เพจนะคะ Facebook The Na Thailand หรือเว็บไซต์ www.nathailand.com นะคะ หรือติดตามได้ที่ IG ได้ค่ะ เรายังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่ใกล้จะออกมาในเร็วๆนี้อีกมากเลยค่ะ